หายากนะครับเข้ามาแล้วที่ร้านนาไทยนะครับ ตัวนี้นะเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งสำหรับงานสปิวนะครับที่น่าใช้มากนะใครๆหลายคนก็รู้จักกันครับกับเจ้าสปาร์ตันนะครับตัวนี้นะครับจะมาในซีรีส์ของตัวโคนขาวนะครับตัวเก่านะเรียกได้ว่าน่าใช้มากนะครับที่ร้านนาไทยมีตั้งแต่ตัว 8 ฟุตนะครับ8 ฟุต 9 ฟุต และก็ 10 ฟุตนะครับเป็นคัน 2 ท่อนนะครับต่อกลางราคาเริ่มต้นแค่ 800 บาทนะครับเจ้าตัวนี้นะเหมาะสำหรับงานสปิวนะ weight เขาจะเป็น weight อ่อนๆกลางๆนะครับ weight อยู่ที่นี่ weight สปิวเลย 62 นะครับ นี่ Action Light นะ ไม่ถึง UL นะครับ weight L ตัวนี้ด้ามนะครับ เคลือบมาแล้วจากโรงงานนะครับ เป็นด้ามไม้ก๊อกเลย น้ำหนักเบานะครับ จับแล้วให้อารมณ์แบบคลาสสิกสุดๆเลย ไว้สำหรับตกพวกปลาเก็ตปลานิลปลาจีนนะครับ ได้หมดนะ ก็ถ้าใครชอบแบบริมตลิ่งนะครับ แนะนำมาตัว 8 ฟุต ถ้าอยากได้ยาวหน่อย 9 ฟุตนะครับ เน้นตีไกลเอาไปเลย 10 ฟุตนะ เจอกันในตะกร้าครับกับคันสปาร์ตันโคนขาวตัวนี้สวยจริง ๆ และเรียกได้ว่าหายากมาก ปีหนึ่งมาเจอกันแค่ครั้งเดียวเองนะตัวเนี้ย แล้ว weight เนี้ยหายากเลย 62 นะครับ จัดได้ครับในตะกร้าฝากด้วยกับสปาร์ตันตัวโคนขาวครับผม ขอบคุณครับ